When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีครับก็อยู่ผมtitiwatGamerครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยครับเป็นกิจกรรมจี้เครื่องรางครับ เป็นตุ๊กตาหมีครับตุ๊กตาหมีก๊อบลินที่ถูกปลุก H บวกครับความสามารถใหม่ครับ ความสามารถเดิมแต่เพิ่มความโหดขึ้นมาครับ ความสามารถของตุ๊กตาหมีก๊อบลินตัวนี้ครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยังพื้นที่ของเราครับเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นเป็น 66~80% ครับสกินจะถูกปลุกหลังตาที่ 3 และหากอัปเกรดถึงเลเวลสูงสุดจะสะสมสูงสุดถึง 120% ครับก็หาได้จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนตามนี้เลยครับหาจี้มาเอามาแลกครับหาได้จากลูกบาศก์ก็ได้ครับสะสมจี้เอาครับ ก็โอเคครับมาสุ่มกันเลยดีกว่าครับสุ่มครั้ง50เพชรครับมาดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้างครับ ก็เรืองแสงมา2อันครับเปิดออกมาเป็น A บวก ธรรมดาครับผม นี่ครับมาแล้วครับ1อันครับงานเย็บปักกรอบไม้ครับ เอาไว้ใช้สำหรับเอามาแลกกิจกรรมแลกเปลี่ยนครับ มาอีก1อันครับผม ก็ได้เป็น2อันแล้วครับตอนนี้ครับมาสุ่มกันต่อเลยครับเหลืออีก200กว่าเพชร เรืองแสงมา1อันเป็นการ์ด H ธรรมดาครับ เปิดทั้งหมดออกมาเป็นไม่มีเลยครับผม จัดไปอีก1ครั้งครับ มาอีกแล้วครับอันที่3ครับเป็น GB มี A มาด้วยครับ1อันครับ แล้วก็ B อีก1อันครับเป็นอันที่4ครับก็ตอนนี้มี4อันแล้วครับกับ GA 1อันครับ ได้หมวกมาครับ ครั้งนี้ไม่ได้เลยครับเหลือ50เพชรสุดท้ายครับ มาเปิดเลยครับเป็น H ธรรมดาอีกแล้วเปิดทั้งหมดออกโอ้ได้มาเยอะเลยครับ ได้ B มา2กับ A อีก1ครับโอเคครับก็ขอมาแลกลูกบาศก์เพนกวินก่อนครับว่าจะเป็นยังไงครับลองทดสอบดูครับ เป็นลูกบาศก์เพนกวินใส่แว่นครับเปิดด้วย1เพชรครับมันให้สุ่มครับไม่ใช่ให้แบบเลือกแบบได้ครับ มันก็ไม่ต่างอะไรเลยครับแบบว่าสุ่มตัวสุ่มจี้ข้างล่างครับก็มีจี้ใหม่แต่ไม่ได้ครับก็มาหาชิ้นส่วนกันต่อครับอันนี้ได้มาจากการเล่นชนะครับก็ไปเปิดลูกบาศก์มามันให้สุ่มครับก็มันไม่ต่างกันเลยครับกับเปิดจี้ข้างล่างสุดฤทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นผมหาจี้ B มาเปิด ในตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฤทธิ์ดีกว่าครับเพราะมันก็เหมือนกันครับมันสุ่มเหมือนกันครับ และอาจจะดวงดีอาจจะเจอจี้ใหม่ก็ได้ครับในตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฤทธิ์ครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ ก็มาแลกของรางวัลกันเลยครับได้จี้ B มา9อันครับก็ผมขอแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฤทธิ์ครับก็อย่างน้อยมันก็จะได้จี้ H มา3อันครับผม แล้วก็มีลุ้นรับ จี้ตัวใหม่ด้วยครับก็อาจจะดวงดีครับ เอาละครับก็มาเปิดตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฤทธิ์กันเลยครับว่าจะได้จี้อะไรครับมาอันแรกครับผม เรืองแสงครับโอ้โหสุดยอดครับตุ๊กตาหมีก๊อบลินที่ถูกปลุกครับ เป็นจี้ใหม่ครับโอ้โหครั้งแรกได้เลยครับผม สุดยอดมากๆเลยครับก็อีเวนต์นี้จบไปอย่างสวยงามเลยครับเหลืออีก2อันครับมาดูนะว่าจะได้จี้อะไรมาเพิ่มอีกครับ เป็นสุดยอดตั๋วทองเป็นด่วนครับโอ้สุดยอดมากครับจี้นี้ผมยังหาไม่เจอเลยครับ ก็ได้ในกิจกรรมนี้ด้วยก็สุดยอดไปเลยครับอันที่3มาเปิดออกมาเป็นอะไรครับ เป็นเครื่องกำเนิดหลุมดำครับหรือเครื่องผลิตหลุมดำนั่นเองครับก็จี้นี้ก็ยังไม่มีครับแต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ก็สุดยอดไปเลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับก็หาได้แล้วครับในที่สุด เก็บอีเวนต์ไม่ได้หลายวันครับก็มาอีเวนต์นี้เก็บได้ครับเดี๋ยวค่อยไปทำเป็น H บวกครับ อันนี้ก็ไปสุ่มเล่นกันก่อนครับก่อนที่จะไปตีบวกเป็น H บวกครับ ก็สุดยอดไปเลยครับผมเปิดครั้งแรกเจอเลยครับดวงดีมากเลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับ ดีกว่าไปแลกกิจกรรมแลกเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์ครับไปสุ่มเหมือนกันครับ ก็โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็เป็นการจบอีเวนต์ได้อย่างสวยงามครับผมได้ทั้ง H ได้ทั้ง H บวกเลยครับก็รอรับ300เพชรในวันที่จบอีเวนต์ครับเวลา1 ทุ่มตรงนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ได้กิจกรรมนี้แล้วสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับและถ้าหากชอบวิดีโอนี้ครับก็กดไลค์ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้ไม่เจ๋ง